ตัดกอไผ่เอาไปเลี้ยงช้างกันนะคะ สุดยอด ได้หนึ่งต้นวันนี้ ฮะ งานตัดกอไผ่ไปเลี้ยงช้าง อะไร เราเก็บอะไร เก็บมะนาว คนนี้เขาเก็บมะนาว
ลูกยายยักษ์เหรอ
ฮะ คืออะไร มะนาวอยู่ดิ
แก้งำเงือก
แล้วเราก็ตัดกอไผ่ไปเลี้ยงช้างกันนะ อนุโมทนาบุญ สาธุ
ฟังอยู่นะจ๊ะ
อ๋อ ไม่ต้องให้ช้างหอบ หอบเองเหรอ
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว กินกันใหญ่เลย กินกันใหญ่เลย โอ้ย ได้บุญเยอะเลยนะ ได้บุญเยอะเลย
ปลอดภัย เดินทางไปไหนสะดวกปลอดโปร่ง ช้างเลย
ดูดิ
เดี๋ยวไว้มาใหม่ ไว้มาใหม่